Jujutsu Legacy คลิปดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวไสยเวทเสริมนะครับ ซึ่งไสยเวทเสริมในเกมเกมนี้จะมีด้วยกันอยู่ 2 อย่างหลักๆไสยเวทแรกจะเป็นของ Sukuna ไสยเวทที่ 2 จะเป็นของ Kashimo สำหรับผู้เล่นใหม่ที่สงสัยว่าไสยเวทเสริมคืออะไรไสยเวทเสริมนะครับ เราจะสามารถใช้คู่กับไสยเวทหลักที่เรามีอยู่ณตอนนั้นได้ สมมุติตอนนี้ผมใช้ไสยเวทของ gojo อยู่นะครับผมแต่ผมจะสามารถใช้ไสยเวทของ Sukuna คู่กันไปด้วยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Six Eye แล้วก็เปิด ร่างของ Sukuna นะครับผมแค่นี้ผมก็จะสามารถใช้ไสยเวทได้ทั้งหมด 2 อันเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะทำไสยเวทเสริมกันดีกว่าครับ วัตถุดิบในการทำไสยเวทเสริมของ Kashimo นะครับ เราต้องใช้หัว Kashimo 1อันซึ่งหัว Kashimo นะครับจะสามารถ drop ได้จากบอส Kashimo ที่อยู่ในเมืองของชิบูย่าเลยนะครับผมส่วนอัตราในการ drop จะอยู่ที่ 5%นะครับเมื่อเราได้หัวมาแล้วให้เราทำการกินหัวไปเลยนะครับ แค่กินหัวหัวเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้ไสยเวทเสริมแล้วนะครับผมส่วนต่อมาในการทำ Sukuna นะครับผมให้เรามาตีเจ้าบอส Sukuna ที่อยู่ในเมืองของชิบูย่าเหมือนกันครับ เจ้า Sukuna ที่อยู่ในเมืองของชิบูย่าครับมันจะ drop นิ้วนะ ซึ่งนิ้วเนี่ยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 20%นะครับผมเมื่อเรากินครบ 2 นิ้ว เราจะสามารถใช้ไสยเวทของ Sukuna ได้ เมื่อกินครบ 20 นิ้วครับ เราจะสามารถใช้ร่างสุดยอดของ Sukuna ได้ เราจะรู้ได้ไงว่าเรากินไปกี่นิ้ว หรือว่ากินหัวไปกี่หัวแล้ว ให้กด M ขึ้นมาครับ กดดูตรงที่ status ครับ และมันจะมีบอกอยู่ครับว่าเรากินนิ้วไปกี่นิ้วกินหัวไปกี่หัวนะครับผมอย่างผมตอนนี้กินไป 20 นิ้วแล้วก็กินไป 1 หัวนะครับ ก็จะสามารถใช้ไสยเวทขั้นสุดยอดของทั้ง2ไสยเวทได้แล้วนะครับผม ส่วนวิธีการเปลี่ยนไสยเวทเสริมเราจะสามารถเปลี่ยนได้ยังไงใช่ไหม ทุกคนสังเกตทางด้านซ้ายล่างครับ ทุกคนจะเห็นคำว่า Whistle Sukuna ไหม คือ Whistle Sukuna เนี่ยผมจะสามารถใช้ไสยเวทของ Sukuna ได้เท่านั้น แต่ผมอยากจะไปใช้ไสยเวทของ Kashimo ผมต้องทำยังไง อย่างแรกครับเราต้องลงมาที่เมืองเมโทรซิตี้ครับ แล้วให้เรามาคุยกับเจ้าเพื่อน gojo ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับผมเมื่อเราคุยไปแล้วครับ เราจะตาย แบบนี้เลยครับ เมื่อเราเกิดขึ้นมาครับ ทุกคนให้สังเกตทางด้านซ้ายล่างเหมือนเดิมครับ Whistle จาก Sukuna จะเปลี่ยนเป็น Kashimo ซึ่งผมจะสามารถใช้ไสยเวทของ Kashimo ได้แล้วนะครับผมถ้าผมอยากจะเปลี่ยนเป็นของ Sukuna ต้องทำไงทำแบบเดิมเลยครับ แค่คุยกับเจ้าเพื่อน gojo ครับ เราก็จะสามารถใช้ไสยเวทของ Sukuna ได้ครับ นี่ก็คือวิธีการในการทำไสยเวทเสริมนะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะ เดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งหมดของไสยเวทเสริมกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไสยเวทแรกครับ จะเป็นไสยเวทของ Sukuna กด G เพื่อแปลงร่างครับ เมื่อกด G แล้วครับจะมี skill โผล่ออกมาทั้งหมด 4 skill นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อน เราเปิดเสียงแล้ว แต่มัน ใช่ครับ มันไม่มีเสียง skill ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกครับ skill แรกมันจะขึ้นเป็น ANT คือเขาไม่ได้เซตปุ่มไว้ให้เรานะครับผมแต่ถ้าเราจะใช้ skill ของใครให้เรากดปุ่มตัว Y ครับ กดปุ่มตัว Y นะ มันจะเป็นการตัดโอ้โห damage ค่อนข้างที่จะเบาอยู่นะครับผมสำหรับ skill Y นะแล้วก็ cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับไม่แรงเลยผมเปิด ตัว B ก่อน ก็แรงขึ้นนิดนึงถ้าเปิดตัว B นะต่อมาครับจะเป็น skill ที่ 2 ตัว U World Cut Slash Net เอ๊ะ มันคือ skill อะไรอะทุกคนเดี๋ยวนะ อ๋อมันจะเหมือนการสร้างตะข่ายขึ้นมาครับทุกคนเคยเห็นตะข่ายฟุตบอลปะอย่างนั้นเลยครับแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะ damage ก็ค่อนข้างที่จะเบามากๆนะ skill ตัว Y กับตัว U เนี่ยมันเน้นเป็น skill spam มากกว่านะครับ skill ต่อมาครับนั่นก็คือธนูไฟตัว J ครับ skill เนี้ยค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ทำ damage ต่อเนื่องอยู่นะครับเอ๊แต่ทำไมมันปรับให้ Sukuna เก่งขึ้นปะเนี่ยทำไม Sukuna มันเลือด ลดนิดเดียวเองแล้วก็รีเลือดด้วย <laughs> ดูดิ โอ้ยปรับ Sukuna เดี๋ยวเราใช้ skill J อีกรอบหนึ่งครับตัว J อีกรอบครับมันเรียกว่าธนูอะไรวะฟูกาปะถ้าผมจำไม่ผิด เอฟเฟกก็จะใหญ่แบบนี้แล้วก็มีเสียงด้วยนะสำหรับฟูกาของเรานะครับ skill ตัว J นะอ้าวกดผิดไปใช้ skill ของมูราสกิเฉยมันปรับให้แรงขึ้นปะคือ มันมีการ buff ให้ skill ตัว V เก่งขึ้นด้วยนะสำหรับโกโจเดี๋ยวผมใช้ให้ดู คือ skill ตัว V เนี่ยมันจะแรงขึ้นคูณ 3 ที่เขาปรับมา รีวิวในคลิปนี้เลยครับตอนนี้เลือด Sukuna เกือบเต็มหลอดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาระเบิดให้ดูอีกรอบนึงนะเพราะว่าเขาได้ทำการปรับมาแล้ว วูกา เอ้า ไอ้เหี้ยขี้โมไม่มี damage <laughs> และ skill สุดท้ายของ Sukuna ครับนั่นก็คือการกางอาณาเขต ริวอิคิเคนไทพูดไม่ถูกด้วยแล้วผมขยันพูดมันจะเป็นการกางอาณาเขตของ Sukuna นะครับแล้วก็ฟันศัตรูไปเรื่อยๆซึ่งอาณาเขตอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะนานมากๆนะครับ damage จะอยู่ที่78 damage นะเดี๋ยวเรามาดูระยะเวลาความนานของเจ้า skill นี้พร้อมกันครับคือเราสามารถฆ่า Sukuna 2 ตัวได้โดยแค่กางอาณาเขตครับคือแบบมันนานขนาดนั้นเลยอะ damage 78 78 78 ไปเรื่อยๆนะ ดูดิ อ่ะอุ้ยฆ่า2ตัวไม่ได้คือผมขี้โม้ครับจริงๆมันไม่สามารถฆ่า2ตัวได้แต่มันก็นานในระยะเวลาในช่วงหนึ่งอะเนาะผมขี้โม้เองอะนี่ก็จะเป็นไสยเวททั้งหมดของ Sukuna ครับเดี๋ยวเราไปดูไสยเวทของเจ้า Kashimo กันดีกว่าครับ ไสยเวทต่อมาครับจะเป็นไสยเวทของเจ้า Kashimo ครับ เหมือนเดิมครับกด G เพื่อใช้ไสยเวทเสริม เมื่อกด G แล้วจะมีออร่าสีม่วงเข้ามาแล้วเราก็จะเดินเร็วขึ้นนิดนึงแบบนิดนึงจริงๆนะทุกคน แล้วก็มี4 skill เหมือนกับเจ้า Sukuna เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกนะ skill ตัว K ครับ เจ้า skill ตัวนี้นะ มันจะใส่เกราะให้เรานะครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วให้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ อาจจะเพิ่ม damage ด้วยก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเพิ่ม damage ด้วยหรือเปล่า มันไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับเดี๋ยวเรากดตัว K ครับ นี่มันจะใส่เป็นเหมือนผ้าปิดปากนะแบบนี้เลยแล้วก็จะมีสายฟ้านะครับ สีม่วง แล้วเดินเร็วขึ้นอย่างมากๆครับ ดูดิ เป็นไงเร็วขึ้นนะครับไสยเวทอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปครับตัว Y นี่ครับตัว Y มีแค่นี้เลย <laughs> อ่ะตัว Y อีกรอบ damage ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ 1,000 damage นะสำหรับเจ้า skill ตัวนี้ ไม่น่าถึงพันด้วยซ้ำนะผมว่า skill มันไม่เหมาะกับการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับไสยเวทเนี้ย คือถ้าไม่เน้นเดินเร็วเนี่ย ก็ไม่น่าใช้เลยครับสำหรับไสยเวทของ Kashimo นี่ก็คือ skill ตัว Y นะ ต่อมา skill ตัว U ครับ อาจจะเป็นการเสกสายฟ้าออกมานะ damage ก็อย่างที่เห็นครับ ค่อนข้างที่จะเบาคล้ายๆกับ Sukuna เลยนะ skill ตัว Y กับตัว U เป็น skill ที่เน้นสแปม ซึ่ง skill spam ของ Sukuna เนี่ยมันจะดีกว่าอีกนะ แล้วก็ skill สุดท้ายครับตัว J แค่นี้เลยครับ เนี่ยนี่คือไสยเวททั้งหมดของเจ้า Kashimo แล้วครับ เป็นไสยเวทที่ไม่น่าใช้งานที่สุดสำหรับใครที่คิดว่ามันเก่งเราต้องเอาหัวของ Kashimo ให้ได้ อย่าเลยครับ เสียเวลาเอาเวลาที่มีเนี่ยไปตีเจ้า Sukuna ดีกว่าครับ แล้วก็เจ้า Kashimo ถ้าเวลาว่างๆนะ ถ้ามีเวลาว่างๆนะครับผมก็ค่อยมาตีเอาก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะสำหรับเจ้า Kashimo เว้ยลืมชื่ออีกแล้วก็ในประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็เมนไว้ใต้คอมเมนต์ถ้าอยากพูดคุยกันก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้ใน Discord ลิงก์อยู่ใต้ Description คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ถ้าผมอธิบายตรงไหนไปผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย